หลวงพ่อดำสัมฤทธิ์ผลดีก็คือพระเก่าแก่สันนิษฐานว่าสร้างมาไม่ต่ำจาก 400-500 ปี สมัยอยุธยายุคกลางๆสมัยก่อนเนี่ยสร้างโบสถ์ก็ยังไม่มีพระประธานในโบสถ์การที่จะหล่อจะอะไรก็ทำลำบากมีโยมจากกรุงเทพแถวบางบอนเขาก็อัญเชิญหลวงพ่อดำล่องเรือมาตามคลองตามแม่น้ำแล้วก็เข้ามาในคลอง8เพื่อมาเป็นพระประธานในโบสถ์หน้าตักประมาณ29นิ้วเลยชาวบ้านเขาก็เลยเรียกว่าหลวงพ่อดำสัมฤทธิ์ผลเป็นที่ติดปากมาจนทุกวันนี้คนที่จะมาขอพรจากท่านก็คือขอพรให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแต่ก่อนหลวงพ่อดำนะถอดชิ้นได้นะแล้วตรงกลางหน้าอกอ่ะจะเป็นรูโบเขาจะใส่พวกของมีค่าสมัยก่อนอ่ะก็จะมีคนมาขโมยมาเอาของมีค่าที่ในหน้าอกไปอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันที่มาขโมยหลวงพ่อดำเนี่ยเป็นบ้าถือแผ่เศียรพระห้อยของพวกเข็มขัดหน้าเข็มขัดเงินที่อยู่ในหน้าอกเนี่ยเสียชีวิตเลยนะไม่หายเลยนะมันก็เป็นความอัศจรรย์อย่างหนึ่งนะก็ยิงนกตกปลาตามหน้าวัดมีอีกคนหนึ่งเขามายิงนกอยู่บนช่อฟ้าโบสถ์แต่นกไม่เป็นไรนะแต่ปืนแตกตาบอดเลยนะตาบอดข้างหนึ่งหลวงพ่อดำในโบสถ์วัดดอนใหญ่เนี่ยจะขึ้นชื่อความศักดิ์สิทธิ์ก็คือเรื่องแคล้วคลาดแล้วแกก็ชอบคนที่เป็นทหารถ้าใครจะเกณฑ์ทหารเนี่ยถ้ามาขอแกมาบนแกไม่ให้ถูกทหารนี่ถูกทุกคนแกจะชอบทหารชอบข้าราชการอันนี้คือความเป็นมาของหลวงพ่อดำตอนนี้เก็บรักษาไว้ทุกวันนี้ปีละครั้งจะนำออกมาให้ปิดทองช่วงงานประจำปีงานประจำปีก็จะอัญเชิญท่านลงมาให้คนได้กราบไหว้บูชากัน